สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมป่าบ้านน้องเมฆครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานตอนแรงกับฝนตกแบบแห้งจ้ะพี่น้องหาแก้วหาแหวนคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้องสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกแดงแกงหวานจ้า ฝนตกอีกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ อุ้ยดอกนี้จ้ะ
มันจะขาขาวๆเนียนบ่
แม่นมึงเนี่ย ถือแทะ โอ้ยยูริขนาดโอ้ยดอกใหญ่เลยเด้อนี่ พูน อืมจะนี่ใบตองใหญ่เนาะ อ้าว ปุ่มหนึ่งจ้ะ
สองครับ
สามดอกเนาะสรุปเนาะ
แม่นครับ
อืมสวยๆ เลือกน้ำเห็ดกอก่อนเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
อีกดอกจ้ะ
ดอกนี้มีแต่ขา
ห่างกันกับหม่องเก็บที่เหลือเด้อไอ้นี่
แม่นบ่
แม่น
ถือบังไว้เนาะ
แม่นจ้ะ เห็นแต่หัว เอาจุ่มหน่องก่อนจ้ะ พี่จุ่มเอื่อย เอาจุ่มที่สามจ้ะ พี่อีก อีกดอกจ้ะ ใส่ขา จูมสิซ้ำได้เอ้ยบานยังซ้ำนี่เนาะ <laughs> ผึ่งดำจ้ะ ดอกแรกของมือจ้ะ ผึ่งดำจ้ะ
ดอนนี้มาทุกมือเนาะ บ่ได้พอดอกเด้ครับ เอาบุญเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่มาก็สิเป็นเห็ดละโงกเนาะดอนนี้เนาะ ก็สิบ่ได้ครับพี่น้อง
นั่น เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเนาะดอนนี้
แม่นพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ
คันบ่มีเห็ดละโงกก็เป็นเห็ดผึ้งคาลายแหล้วครับพี่น้อง
เอ้ยดอกแรกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ของวันที่ห้าจ้ะพี่น้อง ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดว้าย บ่แม่นเฮาสิได้นำแล้วบ่ฮื้ออ้าย
<laughs> มีสิตัวให้นำบ่เนาะ
มื้อนี้จะงามงาม เอาเบิ่งบาดนี้อ้าย
เหลืองหรือขาวขึ้น
เดี๋ยวได้ก็สิหยิกเอาก่อนนะ ขาวขาวอ้ายขาว หอมอยู่
เอาเบิ่งตัวนี้เบิ่ง
อุ้ย เอา
สามเนาะ
นั่นนั่นนั่น อุ้ย
สี่ นี่ครับ
กำลังใจพี่น้องกำลังกำลัง เอาเลยหน่อยเนาะ
เอาเลย
บ่ปกไว้ได้แม่ปั๊ม <laughs> เคยปกกันหน่อยเนาะ
ครับผมอ้าวเอาไปแกะครับ
จูมหนึ่งกับหาไข่จ้า อ่านบ่แม่นหาเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ เฮ้ย หก เจ็ด แปด เอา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  เก้าไข่จ้า เก้าไข่กับจูมหนึ่งรวมเลยเป็นสิบจ้ะเฮ็ดหมู่นี่ งามบ่มีหม่องผิวอะงามบ่มีหม่องผิวเบิ่งนี่ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง น่ะขาลายเลือดเหมือดแอ โอ้ยมีหม่องผิวหม่องตี
ได้เก็บเห็ดละโงกครับพี่น้องนำใหญ่เลย
น้ำเฮ็ดละโงกบาน
<laughs> จักสิเป็นจังได๋ล่ะเนาะ
แม่นจ้ะน้ำเบิ่ง
คันเพิ่นบ่ออกก็คืออยากฟ้าวแน่เด้ครับ
สิน้ำเบิ่งจักดอนสองดอนเนาะ
ครับผม คันบ่ได้เห็ดละโงกก็คือเห็ดอื่นบ่ทันเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
อ่ะหลุดน้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง
เพราะว่า ต้องเลือกจ้ะ
<laughs>
ขาลายเลือดจ้า อีกดอกจ้ะขาลายเลือดเหมือดแอ
คันมีละโงกต้องมีเลยแล้วครับเห็ดเพิ่งขาหลายเนาะ
แต่ว่ามันก็ออกเลยเนาะขาลายนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยงามแฮง จูมงามๆจ้ะ จูมนั่นแฮงใหญ่อ่ะเอ้ย
เดี๋ยวละ โอ้
อืมสองอ้าย พุ่น
โอ้งามเนาะ
อุ้ย งามแฮงจ้ะงามแฮงทางละอ้ายเนาะ
ครับผม
อุ้ยงามแฮงจ้ะ สีแม่ แต่เป็นคนนี่ก็ขาวจั๊วะตีเลยนี่ ฝรั่งตีเลยนี่ สวยพี่น้องสวย งัว
ออกอยู่หลีแห่งเลยครับ
บอกอยู่ไหนเกิน เห็นอยู่บ่ละ
ข้างได้งาม
มาพี่มาพี่ไอ้มาทางพี่
เขาค้างไหมครับ
พี่ อุ้ยเกิดไปจังไดล่ะนี่
เกลือเกี่ยวไปเลยเนาะ
โอ้ย
เอาจีเนาะ
เกิดลัดหน้าลัดหลังเลย
เกลือก็ตัดบ่ได้หรอกครับ
ฝุ่นน่ะ
เกลือใหญ่เนาะเกลือ
เคยเคยใหญ่
อือ
เอ้ย อุ้ยสวยอยู่เด้อ้ายสวยอยู่
งามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะอุ้ยหมู่นั่นสิบดอกคันแม่นแนวนี้เนาะอ้ายเนาะได้ฟ้อนได้นี่เนาะ
ฝอนแล้วคันอยากฝอน <laughs> อ้าวได้คู่กันเลยครับละโงกเนาะ
จ้ะ
ได้แกงหนึ่งพุ่นละครับเฉพาะละโงก เป็นไปตามคาดแล้วครับพี่น้องนำเห็ดละโงกเนาะ ผ่านมาสองดอนแล้วครับ บ่ทันได้เพิ่มนี่ครับพี่น้อง
คันได้นำเฮ็ดอันใดเนาะ
ครับผม เอาเบิ่งน้ำกันครับผมนี่เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ
ออกก็สิเป็นเห็ดละโงกขาวแล้วครับพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองบ่ทันเห็นอยู่ครับ ออกแล้วครับผมบ่มี ไปวังๆผ่านดอนที่สามเลยครับเห็ดละโงกเนาะ
แม่นจ้ะก็มีพี่น้องเพิ่นมาอยู่เนาะ
แม่นครับจักเพิ่นได้บ่ได้ครับพี่น้อง
ได้ยินแต่เสียงรถ
<laughs> เอาสิเข้าเบิ่งเห็ดกออีกเนาะ
จ้า
ครับผมลุ้นเห็ดกอนำกันครับวันนี้
พอแล้ว
ครับเข้ามาผมเห็ดกอคือเก่าครับพี่น้อง
ไปนำเฮ็ดละโงกหลายดอนหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
อยู่นี่อ้าย ไปเลยเลย
ได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ เลยเฮาสองคนอยู่ สองจ้ะ เสียเวลาไปเฮิงเติบเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ เป็นจั่งใดห่มนี่ ลักษณะห่มมันก็สิแป้นอยู่แหล้วครับเพราะว่าถูกเปิดเนาะแม่ป้อม
แม่นจ้ะผมนี่แต่กี้มาคือเดียวได้สองพุ่นเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็น
<laughs>
ออกมาพร้อมกันเนาะ
ครับผมความซุ่มก็อย่าเกินแนวจักครับพี่น้อง
อือ
บ่ค่อยเห็นแดดเนาะช่วง อากาศมื้อนี้ก็ครึ้มแน่พี่น้อง คือสิตกอีกแล้วครับ จั่งใดโพนน้อยเฮา
มาได้ดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เป็นจั่งใดนี่
เอาหาก็สิบ่ได้เคลียร์หาดอกครับอาศัยส่องหาเนาะ
กินเตี๋ยวอ้ายมื้อนี้ บ่มีบ่
ไปเบิ่งห่มใหม่ครับ สภาพอากาศมื้อนี้ครับพี่น้อง ครึ้มแฮงเลยครับ
เป็นของเราแล้วเป็นของเราแล้ว
ผมที่ได้เก็บมื้อวานบ่ออกเนาะ
แม่นจ้ะ
ผมนี่บ่ได้ครับมื้อวาน
มื้อนี้
นี่แน่ๆครับ
หลีดีแฮง พู้นน่ะ ดอกใหญ่เลยเด้นี่เนาะ
งามครับ เป็นนี่ก็สิใหญ่ไว้สำคัญเด้กับเห็ดละโงกเนาะ
แม่นจ้ะ
ไว้แห้งเด้ครับ เห็ดกอ
ประเภทเห็ดเผิงเนาะจังใหญ่สะเนาะ
แม่นครับ
มาทางนั้นบ่เห็นเลยอะ
คนละทางเนาะ
แม่นจ้ะอู้
เหลือครึ่งหนึงครับ
<laughs> ผึ้งดำจ้ะ ดำดีอีหลี เขาก็บรรยากาศมืดๆเลย
เขาเบิ่งเห็ดละโงกอีกด้านหนึ่งเนาะแม่ป้ามี เบิ่งดีๆเด้ อาจสิเป็นไข่ก็ได้ เพิ่นกำลังออก
คือว่ามันเฮาก็ได้ส่วนมากมีแต่ไข่นะ
นี่ห้อยเพิ่นตัวเลย นี่เด้ไข่ตัวเลยนี่
ว้าย เหลืออยู่ตัวหลาย อืม เหลืออยู่เหลืออยู่ สอง
ห้อยเพิ่นเอานี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไกลๆนี่ครับ
มา อืมไปจังกะมาเอาก่อนอีสาน <laughs> เฮาก็นำเบิ่งหลายดอนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อีกไข่จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
เลือดเมือดเอ อีกอ้ายดอกหนึ่ง สองคนได้หักดอกหน่อย
ใช่
เห็นบ่
บ่เห็นได้ละ
ดอกหนึ่งเอาไว้เก็บอีกสองมื้อ อีก ยังอีกสอง เดี๋ยวเด้ออ้ายเด้อ
สงสัยบ่
สงสัยนี่อยู่โอ้ยตัวเจ้าของ ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่ดอกนึง สอง
นี่บ่
<laughs> ได้บ่
โอ้ย
เอาไว้เป็นเสือบ่
เอาไว้เป็นเสือใช่ ผึ้งหอมจ้ะ ได้เท่าละดอกจ้ะในนี้ หนึ่งสอง
อืม
ขาลายเลือด ขาลายเลือดเมือดเอ อีกอะ
โอ้ดอกงามเลยเนาะ
ขา นะห่วยสองหมดเด้อนี่เห็นบ่นี่ เอาหนึ่งเนาะไอ้เนาะ
จะบ่เปื่อยบ่ล่ะ
บ่บ่เปื่อย ผึ้งดำจ้ะ
เห็ดละโงกครับ
อืม
เหลืองนอแบบนี้นอ
อุ้ยอ้ายหลายดอกอยู่ได นั่น นั่น นั่น
อืม
นั่น
อ่า
เอา
เหลืองก็พอครับ
นี่
<laughs>
มินิจิบจิบ
เอาเคลียร์เอาก่อนเนาะ
จ้า จังสีก็เอินละโงกคือกันจ้ะพี่น้อง
เอาแกงใส่หมูเพิ่นครับมีหมูเพิ่นอยู่
มื้อนี้ได้เรื่องงูขาวเนาะ
ครับผมตัวนี้ละโงกสมครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สัญญาณที่ดีแล้วจ้ะ แต่ว่าเขาก็นำขนาดละโงกมื้อนี้ ที่แรกเห็นหมู่หนึ่งสิบดอกมวน ขนาด ละโงกนี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
นี่ครับ
หรือว่าเป็นน้ำหอมเพิ่นบ่อ้าย
บ่ละโงกสมแนวนี้ละคันเหลืองใหญ่แน่อยู่ ก็เป็นน้ำห่มแหละครับบางห่มเพิ่นก็ดอกงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย
เห็นแต่ขาเพิ่นนี่ครับ
มา ผึ่งดำจับอันนี้ อีกดอกหนึงอ่ะ ดำเข้ากันเบิดเลย
แม่นบ่แม่เพิ่น โอ้แม่นอยู่ตัวละ
โอ้ แซ่บแฮงเนาะ
อืม เกือบเบิด
ทางนี้สองดอกจ้ะ
แบบแบบแม่นผึ้งขาวบ่
อุ้ยแม่นแล้วเนาะ นี่สองดอกโอ้ ผึ่งขาวผึ่งดำเกิดนำกันเลย สีดำบาน
ออกน้ำกันเนาะ
จ้ะ เมื่อวานบ่ได้มาเนาะทางนี้เนาะ
แม่นครับ
กลับบ้านก่อนว่าแต่ฝนสิห่ำยาง
สามดอก
จ้ะ เอาเลยเลย
อยู่ในสอนเต็มสอนนี่
พอดีคำเนาะ
ผมนี่เมื่อวานได้สี่หาดอกครับ อันนี้แม่ป้าหมีเขามาก่อนครับพี่น้อง
พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้วผลของการบ่เคลียร์มาเบิ่ง มองเก่า
เอาบ่ได้เคลียร์หาเนาะ
แม่น
ใส่ละ
นี่ดิ
อืม ผลของการบ่เคลียร์ครับ
น่ะ
ดอกงามขึ้นมาอีกครับคันมันเคลียร์หาก็ได้ดอกน้อยๆเนี่ย
ดอกน้อยๆแหละ
ดอกหนึ่งตืมกันไปครับ
อุ้ยไปถึงตรงนี้มันเอก
<laughs> มาก็เป็นนำเห็ดละโงกจนหวาเลยครับพี่น้อง
มื้อนี้มาหลากหลายเฮ็ดอยู่เนาะ
เมนครับ
เบ๊ะๆไป
น้อยเดียวครับ
แกงได้อยู่ เดี๋ยวพาพุ่นได้นี่ยานี่พาได้นี่ยา
เมื่อวานเราก็มาครับพี่น้อง
เมื่อวานเราบ่เห็น
<laughs> เพิ่นก็สิถือโป๊กอยู่แล้วครับ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ล่าจะงาม
เนาะ อือ พุ่นน่ะปาดขา
ครับผมอากาศตอนนี้ก็ยังมืดครึ้มเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็สิอวยกลับบ้านนะครับเบิ่งผลงานกับแม่ปามีครับ
มื้อนี้เป็นสัญญาณที่ดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ได้ได้เห็ดละโงกจ้ะหมู่หนึ่งเป็นสิบเลยจ้าเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ครับผมผลงานเฮาก็สิมีเห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ
ที่ออกใหม่ครับสองหมู่
ละโงกขาวจ้ะพี่น้องได้เป็นสิบได้จูมแล้วก็ได้ไข่กระน้ำใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับ
กะกอแดงแกงหวานก็ยังได้คือเก่าจ้ะพี่น้องละโงกส้มนี่ก็แปดดอกจ้ะ มีขาลายเลือดจ้ะพี่น้องผึ่งดำหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ผลงานก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้
ครับผมเฮาก็นำสุดเถือกเนาะเฮ็ดละโงก
แม่นจ้ะ
อาจสิเข้าบ่ทันก็ได้ครับพี่น้องอาจสิมีผู้เก็บก่อนหรือว่าเพิ่นออกบ่ทันทั่วทุกคมเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าก็ เป็นสัญญาณที่ดีจ้ะพี่น้องของวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า